สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี
เย้ Happy New Year
เย้
เย้ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ช้มครับสวัสดีปี
เย
สวัสดีค่ะ
ใหม่
สวัสดี
สวัสดี
นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะโอ้โห
ครับผมวันนี้
ค่ะ
สองมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีงูใหญ่
ปีงูใหญ่นะคะ
ครับ
ปีมังกรน้ำก็ขอให้มีแต่แบบว่าน้ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำพอประมาณประมาณ
อืม ครับ ใช่ครับน้ำปีที่แล้วขอมันผ่านไปอย่ามาอีกเลยแค่นี้ก็หนักแย่แล้ว
ค่ะปีนี้ขอธรรมดาธรรมดาใช่นะก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่รายการ
นะ ครับ
Speed Motor ของเราในปี
ครับ
ครับ
นี้ปีใหม่ๆแบบนี้ต้องให้พี่บีอวยพรท่านผู้ชมก่อนดีกว่า
อืม ฮะ ก็ขออวยพรนะครับปีเก่าที่แสนโชคร้ายขอให้ผ่านไปปีใหม่ๆเข้ามามา
ผ่านไป ครับ
มาเยอะๆสิ่งดีๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองมากองอยู่ตรงหน้าใครอยาก
ครับ โอ้
ค่ะ
เปลี่ยนงานใหม่ขอให้ได้งานดีๆเงิน
โห อ่า
เยอะๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อือหือ
ครับ
ค่ะ
ใครถ้าเป็นผู้หญิงอยากได้ผู้ชายดีๆเอาไปเลย
ไอ
ส่วน
เออ
้
ใครที่เป็นผู้ชายอยากได้ผู้ชายดีผู้ชาย
ฮะ
ฮะฮะ
บอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ได้ผู้หญิงดีๆสิ
อะไร อ่า
อ่า
เออ
ผู้ชายบอกว่าไม่อยากผู้หญิงไม่ต้องดีมากนักแต่ขอหลายๆคนละ
ว้
เอ
กัน
ายก็แล้ว
อ
อย่างนั้น
แต่ละกันดิฉันไม่ฉันมั่นนะคะ
ครับ
ก็
ครับ
ยังไงคุณ
ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ
นะคะ ปีใหม่นี้ปีมังกรน้ำก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเขาบอกมังกรมันเฮงอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ร่ำร่ำรวยรวยซื้อหวยก็ถูกนะคะ
อ่า
ที่สำคัญเนี่ยนะคะ Happy New Year อย่า
ครับ
Happy New เมียนะคะรักกันมากๆนะคนไทยมีน้ำใจกันตลอดไปแบบนี้นะค
ครับผม <laughs> ใช่แล้ว
อ๋
ะ
นะครับอ่ากบบ้างกบบ้าง
อครับผม ผมนะฮะก็ขอให้มีความสุขกันแล้วกันจริงๆแล้วเราทำอะไรกันแล้วแต่นะฮะถ้าเกิดเรา
อ่า ครับ
ค่ะ
มีความสุขนะ
อ่า
เงินทองมันก็เดี๋ยวทุกอย่าง
ค่ะ
มันจะ
ก็จะมา
มันจะมา
มาเอง
เองเอออยู่ที่สภาพ
เองอืม
เออ
จิตใจก็บอกว่าถ้าเกิดใครอ่านในหนังสือ The Secret
ครับ
ค่ะ
เออเขาบอกว่าความคิดของเราเป็นสิ่งสำคัญ
อ่า
อ
เออถ้าเกิดืเรา
อืม
ม
คิดดีเราก็จะได้ดีฮะอืม
เออคิดดีทำดีผลก็ต้องเป็นดี
อ๋อ ใช
ถูกต้อง
คิดบวกทำบวกก็เป็นบวกนะครับ
่ ใช
ถูกต้องครั่บ
สุขก็อยู่ที่ใจทุกข์ก็อยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นแฟน
ใช่
Speed Motor ทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีความสุขแล้วก็แน่นอนปีใหม่นี้
ค่ะ
ครับ
อาจหลายคนอาจจะไม่ได้สุขมากเท่าไหร่นักนะเพราะว่าต้อง
อืม
อืม
เตรียมเงินเตรียมอะไรที่ไปซ่อมบ้านซ่อมรถกัน
ครับผม
ใช่ค่ะนะคะรายการของเราก็จะอยู่คู่คนไทยแบบนี้ตลอดไป
ครับ ใช่ Speed Motor ปีนี้จะมีอะไรใหม่ๆมานะ
ปีนี้เนี่ยก่อนที่จะเราเข้าสู่อะไรใหม่ๆนะ
อืม ครับ
ครับ
คะเดี๋ยวเราไปสรุปกันก่อนดีกว่าว่านะคะเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเรามีข่าวแวดวงยานยนต์อะไรที่แบบว่ามันรู้สึกโอ้โหมันสุดยอดมันสะเทือนใจอะไรมากมาย
ปีที่ผ่านมา มีอะไรบ้างใช่ไหม เออ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง อืมถึงแม้ว่าจะ
อืม
อืม
เจอน้ำท่วมก็ตามแต่
ก็คือว่าสิบ
ใช่
อ่า
เหตุการณ์เด่นๆในวง
ครับ
ค่ะ
แวดวงของอุตสาหกรรมยานยนต์นั่นเองฮะ
อ่
ค่ะ
ครับผมอาจจะ
า
อืม
เป็นอะไรบ้างครับไปติดตามกันเลยไหมใน
ครับ ได้
ดีค่ะ
ช่วง Speed Update ครับไปชมกันเลยฮะ
เชิญครับ
มา
Speed Update สนับสนุนโดย เอ็กซ์ วัน อาร์ วิตามินสำหรับรถยนต์ นาซาเทคโนโลยี โฟโบส แก๊สติดรถยนต์ที่ให้คุณมากกว่าอัจฉริยะ
อ่ะเรามาอัปเดตกันนะครับ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน
เราจะเริ่มจากอันดับที่ สิบ กันก่อนใช่ไหม
อันดับที่สิบกันเลย
อันดับที่ สิบ นะครับ Toyota Prius ครับ
ครับผม
ทำไมคะ
ครับ
นะฮะอาจเป็นเรื่องที่ยังห่างไกลแม้ว่าบ้านเราจะมี Toyota Prius ที่เข้ามาจำหน่าย แต่ว่าครอบครัวรถยนต์ไฮบริดนั้น
ครับ นี่
ก็มีการขยายลายไปยังรถประเภทอื่นๆ
ใช
ค่ะ
่
นะฮะในแบบฉบับไฮบริดแท้นะครับที่เริ่มตั้งแต่ต้นปี
อืม
ครับ
กับ Toyota Prius V ครับ
ครับ
อืม
เป็นรถอเนกประสงค์ขนาด ห้า ที่นั่งนะครับแล้วก็ในช่วงเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้เองครับก็ส่งเวอร์ชั่น City Car นะครับ
ครับ
ค่ะ
Toyota Prius C
ค่ะ
หรือที่จะขายในญี่ปุ่นเอง
ใช่ตัวนี้แหละที่เห็นอยู่นะในคุณผู้ชมเนี่
ค่ะ
นะฮะ
ยนะฮะที่จอภาพสีส้มเนี่ยสวยงามมาก
ค่ะ
Prius C
อ
ครับผม
เป็นระบบไฮบริดตัวใหม่
๋อ
อืม
เลยนะครับ
ค่ะ
ที่ปกติบ้านเราเนี่ยจะเป็น Prius ปกติอันนี้ทรงแบบว่า
ค่ะ
ครับ
คล้ายๆไอ้ตัวตัวเล็กของเขาอะ
อันนี้จากที่ญี่อันนี้ญี่ปุ่นเหรอคะ
ใช่เปิดตัวที่ญี่ปุ่นไปแล้ว
อันนี้เป็นโตโยต้านะโตโยต้าอคอร์อคอร์
ครับ หรือ Prius C นั่นเองนะครับ
ค่ะนั่นเอง
ครับ
เรียกได้สองชื่อนั่นเอง
นะคะ
แล้วตัวนี้ เก้าสิบแปด
ค่ะ
แรงม้า
อืมอืม
อ่าประหยัดน้ำมันและระบบ
อืม
ค่ะ
ของเขานี่ผมบอกว่าสายพานนี่ไม่ใช้เลยนะ
ทำเอาใช้อะไรอะคะ
ครับ
เขาใช้ระบบไฟฟ้าของเขานะเป็นตัวใหม่ที่เปิดตัวที่
อือฮึ
อืม
ญี่ปุ่นแล้วประหยัด
อ่ะ อาจจะเหมือนกับ
มากขึ้น
กับ Vios บ้างฮะที่ที่สายพาน timing มันเป็นโซ่ไม่ได้ใช้สายพาน
อ่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้ว
อ๋อเป็นโซ่เราลิฟไม่ใช่ไม่ใช่โซ่แล้ว
อ่า
ตัวนี้นะตัวนี้ไม่ใช้เลยนะ
มั้ง
ไม่ใช้เลยฮะ
เออไม่ใช้เลยเปิดเปิดขายที่ญี่ปุ่นเมื่อปลายปีที่แล้ว
นะคะ ก็หวังว่าคงจะมาเมืองไทยแต่ของเราก็มีแล้วพรีโอ๊ตนะคะ
ใช่ครับ Prius มันก็
ครับ
อืม
หลายเวอร์ชันนะโดยเฉพาะพลังงานทางเลือกของโตโยต้าซึ่งเขาบอกว่าเป็นเจ้าแห่งไฮบริดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับอ่ะไป
นะคะ
นะครับ
ต่ออันดับเก้าเลยนี่
อันดับที่เก้าค่ะ
พาไปไหนเชีย
นะคะเสียดายมากๆเลย
ทำไมอ่ะ
กับรถ
เกิดอะไรขึ้น
กับรถตระกูลเอ้า
โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้
ฮะ
no
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ใจเย็นพี่ใจเย็นหนูหนูหนูแค่จะอ่านว่า
เออเหรอฮะ อ๋อ อ๋อ
ว่า
ซาบซาบ
อ๋อซาบเหรอ
ซาบซาบเท่านั้นเองนะคะ
ทำไม
อืม
ซาบ
ฮะซาบทำไมฮะ
นะคะซาบเนี่ยเขาแบบว่าประกาศล้มละลายไปแล้วเออรถแซบเนี่ยรถซาบเนี่ยนะคะเขาบอกว่าล้มหายนะคะเขาบอกว่าเขาก็ก็คือประกาศยื่นล้มละลายเป็นที่สุดแล้วนะคะก็
แต่พี่ก็ตกใจหมดเลย แซบนี่นะ <laughs> ครับ รถสวีเดนนี่นะฮะ ครับ
ครับ
คือเสียดายแม้ว่าแม้ว่าบ้านเราเนี่ยซาบเนี่ยก็ยังมีใช่
รถที่ดีนะอืม
มีเข้ามาขายในบ้านเรา
ยังมีอยู่แต่ว่ามันอาจจะแบบว่าคนอาจจะเล่นในกลุ่มที่เล็กๆน้อยๆนะคะก็อาจจะมีเพียงไม่กี่รุ่นอยู่ในบ้านเราแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นตามท้องถนนเท่าไหร่นักแต่
อ่า ครับ ครับ
อืม
ว่าการออกการประกาศล้มละลายที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็จะเหลือพวกตัวเลือกในการซื้อรถเนี่ยมันน้อยลง
ครับ ใช่ ใช่ครับจริงๆ
อืม
อืม
เนี่ยเขาเขาพยายามนะบริษัทเขาเนี่ย
ค่ะ
re-engineering ทำหลายรอบแล้วนะแต่ว่าทางแบงก์นี่ไม่อนุมัติ
ค่ะ อื
นะครับแล้วก็
คงสุดทางจริงๆแล้วแหละ
ม
จีนก็สนใจจะมาซื้อต่อ
ฮะ
จีนถึงสองค่าย
เออ
เออ
ยักษ์ด้วยกันจะมาซื้อจะมาเทคโอเวอร์แต่ว่า
ใช่
General Motors เนี่ยเขาบอกไม่เอาไม่ให้
จีเอ็ม หุ้นเก่าหุ้นเก่าเขาต้องตัดทิ้งเลยไม่ยอม
ใช่เขาบอกว่าไม่ยอมเขากลัวบอกว่าบางท
กลัวจีนก๊อปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เรื่อง
อืม
เทคโนโลยี
เทคโนโลยีต่างๆใช่
โนว์ฮาวทั้งหลายของซาบนะครับโอ้เสียดายนะหกสิบสี่ปีกว่าจะมาถึงประมาณนี้ได้นี่
ครับ ผมว่านะใคร
อายุเท่าพี่บีเลยเนาะหก
เลิก
เก็บไว้
สิบสี่
บ้ายังไม่ถึงขนาดนั้น
รุ่นเก่าๆที่เป็นที่ ที่เป็นที่เป็นซาบรุ่นเก่าๆนะผมว่า
อ่า
ครับ
มันกลายเป็นคลาสสิกเลยนะเพราะทรงเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของซาบเลย
อืม
ใช่
ค่ะใช
มันเขาทำ
่
เออ
มาจากเครื่องบินอ่ะ
อ่
อื
เอ
า
ม
อเสียดายสวีเดน
นะฮะเสียดายเสียดาย
เสียดาย
ก็นี้อาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับซาบก็ได้
เสียดาย
อืม
ล้มละลายไปเลยไม่แน่พอล้มละลายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปลดหนี้ไป
อืม
ปลดหนี้
เจ้า
อืม
ไป
ใหม่อาจจะเข้ามาเทคโอเวอร์ใหม่ได้ก็อาจจะเห็น
ค่ะ
อืม
หรือ
ซาบ new ใหม่อาจจะเป็นเจ้าของคนใหม่
อีก อีกเป็นสไตล์หนึ่งที่ออกออกมาในในชื่อของ
ค่ะ
เออ
ซาบเหมือนเดิมหรือเปล่าคอย
หรือว่าที่คุณกบคุณ
ใช่
ดูกัน
กบอาจจะพูดว่าเมื่อกี้
ครับ
อะไรฮะ
ตะครู่นี้เนี่ยก็คือใครที่แบบว่าเล่นรถที่แบบว่ามันหายากเนี่ยอีกหน่อย
อ่า
ครับ
ซาบจะหาหายากขึ้นมาปุ๊บ
ใช่ใช่
รถคลาสสิก
มูลค่ามูลค่าเขาจะเพิ่ม
เป็นคลาสสิก
อื
ขึ้นมาก็ได้นะคะใครมี
ใช่
ม
ก็เก็บเก็บไว้ก่อน
ออกแนววินเทจอย่างนั้น
เพราะ เพราะเพราะว่าทรงทรงของซาบมันเป็นเอกลักษณ์เลยนะขับอยู่ท้องถนนมองไกลเอ้ยเนี่ยซาบรู้เลย
อืม ค่ะ อ๋อ
คุณภาพดี
อ่า
อืม
อ่าเรามาดูที่อันดับที่ แปด กันบ้างดีกว่าค่ะ
เป็นอะไรจ๊ะ
ก็
อันดับที่ แปด คือ
ก็บอกว่าอันดับที่แปดนะสิบหกกิโลเมตรต่อลิตรมาตรฐานใหม่ของ
compact car ใช่ไหม
Compact Car นั่นเองฮะ
อือหื
ใช่คือ
อ
รถ compact car ต้องบอกว่าตอนนี้ทั่วโลกนี่นะเขามีนโยบายใหม่นะครับ
ค่ะ
อืม
กะว่าในเรื่องของการประหยัดพลังงานใช้พลังงานทางเลือกนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็ไร้มลพิษทั้งหลายเนี่ยนะ
อือหือ
อืม
ทั่วโลกตอนนี้กำลังได้ฮิตมากที่สุดแม้ว่าจะมีรถ
ค่ะ
เอส ยู วี หรือรถเก๋งรถซีดานอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่ว่ารุ่น
ค่ะ
compact car นี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากมายเลยทีเดียว
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็มีเขาเขาประชุมกันแล้วนะครับอยากจะให้ compact car ทั่วโลกแบบนี้นะให้ได้ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร
อ
อ่า
เหมือนืเป็นมาตรฐานไว้เลยนะ
มเป็นมาตรฐาน
ใช
ต้องสิบหก
ไป่
อ่าประมาณนี้
นะคะ
หลาย
อ่าครับ
อ่า
ค่ายทั้ง Mazda ทั้งเชฟทั้งโตโยต้าทั้ง
ค่ะ
Honda ทุกค่ายทั้งยุโรปทั้งอเมริกาหรือแม้กระทั่งรถค่ายญี่ปุ่นนั่นเอง
ค่ะ ค่ะนะคะ
แล้วก็ขายดีนะพี่อันนี้ขายดี
ขายดีขายดีขาย
ขายดี
ขายดีครับ
ดีขายดี
นะคะ
อืม
อืมอ่าต่อไป
มาดูอันดับที่เจ็ดกันบ้างดีกว่านะคะกับ
อะไรจ๊ะ
Honda Civic นะคะตัว สองพันสิบสอง ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยบอกว่ารอคอยมานานใช่ผิด
เขาบอกผิดหวังใช่ไหม
ใครดีไซน์อ่ะ
หวัง ใครดี
อยากรู้จริงๆปล่อยมาได้ไงอ่ะ
ไม่แต่ว่าบาง บางคนอาจจะมองสวยไงอย่างบางคนอาจจะมองไม่สวย
คือมันมองแล้วมันถอยหลังนะ
เหรอค
ใช่
ปกติ Honda Civic เนี่ยเขาจะมองไปถึงอนาคตนะรถเขานี่คุณเห็นแผงแดชบอร์ดเขาไหมโอ้โหนี่ล้ำไปห่วงอนาคตเลยแต่
ะ อ๋อ ค่ะ อื
ผม
ตัวใหม่นี่มัน
ผมดูทรงนี้นะถ้าเกิด
ม
เออ
ปิดปิดไฟปิดกระจังหน้าอะไรแบบนี้นะมองแล้วเหมือนเตารีดอะรถทรงเตารีดรุ่นเก่ารุ่นเก่าอะนึกออกว่า
เออ เออ คุณดูดิเออ
ดิฉันว่ามันเหมือนเอ่อพีลูด
มันย้อนกลับไปแล้วแล้ว แล้วเหมือนแบบ
พีลูดไหม
ไม่ใช่มันเหมือนมันเหมือนซิตี้ตัวเก่ามัน
ไม่มัน เออมัน
เหรอ
รุ่นแมงสาบอะ
ย้อนย้อนไปอดีตอ่ะ
เหรอคะเพราะ
ใช่
มันต้องไป
ว่า
ในอนาคตแล้วอ่ะ
นอกจากนอกจากพวกเราจะวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์แล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เราสามคนเท่านั้นนะคะสื่อ
ครับ
เออ
ทั่วโลกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Consumer Report เนี่ยนะคะเขาก็ได้มีความแสดงความคิดเห็นนะคะ
อืม
ในเรื่องของการดีไซน์ Civic ตัว สองพันสิบสอง
ครับ
ตัวนี้ด้วย
นะฮะ
นะคะ จนล่าสุดเนี่ย Honda อเมริกาเนี่ยก็มีการพัฒนารุ่นเนี้ย
ยังไงครับ ครับ ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ออกมาแต่ไม่ไหวแล้วต้องมีการปรับเปลี่ยนเป็น
ขอเปลี่ยนนิดนึง
เวอร์ชั่นปี สองพันสิบสามนู่นก็รอกันอีกนะคะหนึ่งปีถัดไป
เอออันนี้มันกลายเป็นแบบว่าซอกกราวมากเลยอ่ะ
ซอกกราวดูมันดูแบบว่าบ้านนอกบ้านนอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ
เออมันดูเออมันดูไม่ไม่แจ่มอ่ะไม่แจ่มอันนี้อันนี้ควรเปลี่ยนนะ
แหม ควรเปลี่ยนควรเปลี่ยน
เอ้ย
ไม่รู้ว่าเขาใช้ทีมดีไซเนอร์ชุดไหนยังไงนะ
ผมเองก็พูดกันเยอะมากเลยเอ๊ะทำไมผมยังไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียววะเนี่ย
คุณไม่ได้ดูโน้ตอะสิ
คุณไม่รู้หรอซอกกราว
เหรอ
ซอกกราวแปลว่าบ้านนอกของบ้านนอกอีกทีหนึ่งอะไร
เนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
อย่างเงี้ยเออคุณนี่ซอกกราวมากเลยนะคะ
<laughs> ซอกกราวแท้แน่อะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องนี้ผมผมเอาใช่ไหมเนี่ย
เอามากเลยนะคะ
เออ
ก็คงจะได้ดูโฉมใหม่ในปีสองพันสิบสาม
ครับ
กับ Honda Civic ตัวนี้ค่ะ
สวยนะเห็นเห็นเห็นใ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 นเว็บบางอันนะเขาบอกว่าตัวนี้สวยขึ้น
ค่ะ สวยขึ้น
สวยขึ้นสวยขึ้น
ครับผม
สวยขึ้นอ่ะ
จะเป็นยังไง
อ่าไปดู
อันดับ
ต้องติดตามต้องติดตาม
อันดับที่หกอันดับที่หกครับ
ค่ะ
อันดับที่หกนี่ฮะเขาบอกว่าเป็นปีทองของค่ายมือรอง
อะไรครับ ของอะไรครับ อ่
ฮะมว
อ่
า
ยเขาจะชกมวยกันเหรอคะนี่มัน
า ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ
รายการรถนะคะเนี่ย
ก็ปกติก็เป็นอ่าถ้าเกิดหนึ่งสองก็จะเป็น
ครับ เจ้าโตโยต้า
โตโยต้าฮ
โตโยต้าฮอนด้า
ฮอนด้า
อนด้า
นะฮะ
เดี๋ยวนี้ จี เอ็ม นะฮะเข้ามามีส่วนเชฟโรเลตเอ้ยหรือแม้กระทั่งฟอร์ดรถ
อืมนะคะ
ฟอร์ดมาสด้านิสสัน
อเมริกัน มาสด้านิสสันอะไรต่างๆนี้ยอดขายเขาเพิ่มขึ้น
เป็นเพราะว่าตอน
อืม
Mazda เขาออกตัว
ครับ
Mazda สอง มาค่อนข้างที่จะฮือฮาไง
จริงๆ
เออ
ทำให้รถที่แบบว่าเป็นมวย
แล้ว
ดีไซน์ไงดีไซน์
รองเนี่ย
มันบูมมาตั้งแต่เริ่มต้นที่เป็น
มันตีขึ้น
Mazda สาม แล้ว
ใช่ Mazda
ใช่
ปกติใครซื้อขาย
สาม
Mazda สามถ้าเช็คราคาในส่วนของตลาดมือสองเนี่ย
ค่ะ
ครับ
Mazda แลนติสในสมัยก่อนนะ
ครับ
ราคาตก
ตกมาก
ตกมากร่วง
ล่วง
แต่พอ
อืม
มาก
Mazda สาม ออกมาปุ๊บ
โอ้โหมือสองราคายังเกือบเท่ามือหนึ่ง
อืม
ใช
เพราะมันฮิต่ไงดีไซน์โดนใจวัยรุ่นแล้วก็มีฟังก์ชัน
มันฮิตมาก คือดีไซน์ค่อนข้าง
เออ
ดี
จะดุดัน
นะครับ
เอ
ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกนิสสันมาร์ชเนี่ยออกมาตีตลาดในช่วงของปีที่
อ ครับ โอ้โห
อืม
แล้วด้วย
อเมร่านี่ยอด
นะฮะ
ใช
อันดับหนึ่งเลย่นะ
นะคะ
ครับ
คืออารมณ์อยากได้แบบรถใหญ่อะนะ
อืม
อืม
แต่อันนี้เครื่องพันสองประหยัดน้ำมันอะเป็นอีโคคาร์
ใช
ครับแต่ผม
นะครับ
่
ยังไม่เคยลองไปนั่งนะแต่ผมเห็นทรงข้างนอกแล้วใหญ่เท่าซิตี้ผมเลยอะ
ครับ
ตัวไหน
ข้างใน
อืม
คะอามิล่าเหรอคะ
อามิล่า
เนี่ย
อามิล่าใหญ่กว่าซิตี้ค่ะคุณ
ใหญ่ ยาวด้วย
รู้ว่าใหญ่
ตัวประมาณข้างในเนี่ยเหมือนพวกเซฟิโรหรือเทียนาเลยนะ
อืม เทียน่าเลย
เออ
ใช่บวกตัว
เขาบอกทรงเทีย
เข้าไปข้างในอ่ะ
ข้างใน
น่าเลยเอาเทียน่ามาใส่
ครับแต่ว่า option ของต่างๆอะไรก็ลดลงมาตามในส่วนของราคา
อาตามสเปคตามราคา
ใช
อื่ม
นะคะ
นะครับ
ครับ
ก็อาจจะไม่อาจจะไม่มีพวงมาลัยไม่มีเกียร์ให้
ครับ
ครับผม
นะคะไม่มีคอนโซลหน้าให้มีแค่เบาะ
นะ อืม
อย่างเดียวกับเบรกมือ
ไม่ใช่ฮะไม่ไม่ใช่ฮะ
<laughs> อันนั้นลื้อลื้อหมดแล้วไปกับน้ำท่วม
นะคะอันนี้ อันนี้เป็นเพียงแค่
มวยรองใช่ไหม
มวยรองเท่านั้นนะคะ
อื
มวยรองก็จะมีพวกเชฟโรเลตมีฟอร์ดมาสด้านิสสันด้วยนะที่
ม เชฟครูซก็ขายดีนะ
อื
อ่าขายดี
เซลล์เขาบอกว่านี่ยอดได้ไปเมืองนอกประจำเลย
ม เป็นเพราะว่า
อืม
ดีไซน์ทรงรูปแบบนะครับ
ค่ะ
ครูซ
สมรรถนะนี่แคปติว่า
แคปติว่าขาย
แค
ค่ะ
ดี
ปติว่านี่ตัวใหม่เครื่องดีเซลนะครับโอ้โหแรงบิดนี่ไม่ต้องพูดถึง
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
กว่าม้านี่วิ่งสบายมาก และช่วงนี้ปรับช่วงล่าง
อืม
อื
ใหม่ ด้านหลัง Level Left Spring เนี่ยดีมาก
ม ค่ะ
คือเวลาคุณใส่ของแล้ว ปกติถ้าใส่ของหนักหน้ามันเชิดใช่ไหมอันนี้เขา
อืม
อืม
จะมีระบบ Level Left Spring ขึ้นไปอีกแล้วปรับให้
ครับ
อืม
มันใหญ่มากขึ้น และภายในนี่ระบบเครื่องเสียงเนี่ย ทรี ดี Surround
อ
นะครับ
อืม
ืม
มีระบบไฟฟ้าเป็นแบบว่าใช้นิ้วเอาอ่ะกด
ใช้นิ้วเอา
ครับ
เอาอ่ะ ปกติ
อืม
นะคะ
เราต้องกดเอาใช่ต้องใช้เครื่องอะไรต่างๆใช้นั่นอันนี้ใช้นิ้วกดเอา
ค่ะ
สบายทีนี้
ก็ต้องถือว่า
ฟังก์ชันดีขึ้น
เต็มเลยจัด
ต้องถือว่าใน
มากขึ้น
เต็ม
ช่วงของวิกฤตการณ์น้ำท่วมเนี่ยนะคะอาจจะเป็นเฉพาะในบ้านเราหรือทั่วโลกก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับผม
ฮะ
โตโยต้าฮอนด้าคืออาจจะต้องมีแบบว่าแข่งแล้ว เพราะว่ามวยรองเนี่ยมันเขาเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้ไงทุกค่ายตอนนี้ปรับ
ปรับ
ปรับหมดใช่ฮะ
นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ไม่
เดี๋ยวนี้ค่ายเขามีการร่วมพันธมิตรกัน
ค่ะ
นะฮะอย่างมาสด้าก็กับฟอร์ดร่วมกันหรือแม้แต่
ครับผม
นิสสันก็ไปร่วมกับซีทองรถจ่าโท
ค่ะ
อื
นะฮะ
อืม
ม
ร่วมนวัตกรรมเอ
รถจอทอ
ครับ
นะคะอ่านะคะอันนี้เป็นเพียงแค่อันดับที่
ออันนี้นะ ครับ
สิบ ถึงอันดับที่ หก เท่านั้น เดี๋ยวในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาอันดับที่
ใช่ครับ
ห้า ถึงอันดับที่ หนึ่ง ว่าแวดวงยานยนต์ของปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
ที่ผ่านมาเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์บ้านเราช่วงหน้ากับ
เป็นอย่างไรกัน
Speed Motor ปีใหม่สักครู่เดียว
เย้
Speed.